สวัสดีค่ะ วันนี้เราคุยกันต่อนะคะ วันนี้มีคำถามว่าถ้าลุงออกนะคะลุงตู่ออกลาออกเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ จริงๆแล้วลุงไม่ออกหรอกแต่กรณีที่ว่าถ้าออกจะเกิดอะไรขึ้นนะคะก็มาดูก็ต้องหานายกใหม่นะคะงั้นพรรคเพื่อไทยก็พร้อมที่จะเสียบนะคะพรรคก้าวไกลก็สนับสนุนนะคะหรือพรรคพลังประชารัฐอาจจะ ตั้งคุณอนุทินมานะคะแต่เสียงสนับสนุนนั้นก็ดูว่าใครจะได้แต่ถ้าหากว่าเพื่อไทยไม่ได้นี่เขาก็คงไม่ยอมนะคะเขาจะต้องเอาให้ได้ถ้าสมมติว่าเพื่อไทยได้เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะม็อบจะหายไปไหมไม่หายนะคะม็อบก็จะต้องช่วยประโคมนะคะเพราะว่ามันยังไม่ถึงเป้าหมายอันนี้มันแค่ประตูเปิดประตูนะคะสู่การนะคะตี ให้ทัพเข้าไปตี ใจกลางเมืองได้นะคะใจกลางเมืองก็คือสถาบันนะคะที่เขามุ่งพุ่งเป้าไปนะคะ ตอนนี้ เมื่อ ได้รัฐบาลใหม่นะคะ ตอนนี้ ก็นำเอาแก้รัฐธรรมนูญมานะขึ้น นะคะขึ้นโจทย์ใหม่นะแก้รัฐธรรมนูญนะคะทีนี้แน่นอนนะคะ พรรคก้าวไกลบอกต้องแก้ทั้งฉบับนะคะในขณะที่เพื่อไทยก็แน่นอนแหละเขานะคะต้องไปด้วยกันเสียงเดียวกันนะคะแก้ทั้งฉบับนะคะดังนั้นพอ ม็อบก็ยังจี้อยู่นะคะประโคมกันอยู่เงี้ยนะคะกดดันอยู่เงี้ย แน่นอนว่าจะต้องไปในทิศทางที่ว่าแก้ทั้งฉบับนะคะก็หาสสรนะคะก้าวไกลก็บอกสสรจะต้องเลือกตั้งมาเท่านั้นนะคะไม่มีปรไม่มีปนไม่มีผสมไม่มีอัตราส่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะให้มาจากเลือกตั้งนะคะนั้นม็อบก็จี้ต่อนะคะว่าจะต้องมาอย่างนี้อย่างนี้นะสสรจะต้องมาจากเสียงประชาชนเท่านั้นนะคะต้องเป็นของราษฎรเท่านั้นนะคะมันจะออกมาแบบนี้นะคะมันหน้าตามันจะออกมาแบบนี้ ตอนนี้ก็ลงมาถึงว่าสสรได้มาแล้วนะคะทีนี้จะแก้ข้อตกลงอีกนะคะข้อตกลงอีกนะคะ จะแก้แบบมาตราไหนดีแก้ทั้งฉบับนะหรือรายมาตรานะคะนี้ถ้าหากว่าแก้ทั้งฉบับนะคะแก้ทั้งฉบับหมวดหนึ่งหมวดสองแตะได้นะคะอ้างว่าปฏิรูปทำให้ดีขึ้นนะอ้างว่ามันจะต้องเป็น ประชาธิปไตยต้องแตะได้ทุกหมวดอะไรเงี้ยนะคะก็จะ ม็อบก็ยังกดดันต่อนะคะจะต้องยังจะต้องเป็นไปตามที่ที่เขาอยากได้นะคะตอนนี้ล่ะมันก็จะออกมาในลักษณะที่ว่า ทั้งสองฝ่ายไม่ยอมแล้วนะคะฝ่ายซึ่งต้องการให้ประเทศเหมือนเดิมนะคะที่เราสามารถพัฒนาประเทศ ไปได้นะคะในทางที่ดีขึ้นไม่จำเป็นว่าจะต้อง สถาบัน ไม่มีบทบาทไม่ใช่นะคะฉะนั้นผู้ที่ฝ่ายที่จะเอาสถาบันนะคะก็จะออกมาละนะคะซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศแน่นอนนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะเผลอๆอาจจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะคะฉะนั้นเมื่อออกมานะสองอย่างที่เผชิญหน้ากันนะแค่ข้อตกลงตรงนี้ไม่ได้แล้วนะคะยังไม่ไปถึงการแก้เลยนะคะข้อตกลงตรงนี้ยังไม่ได้นะคะม็อบเขาก็นะพุ่งเป้ามาเพื่อที่จะให้สถาบันเนี่ยเสียหายให้มากที่สุดนะคะ อันนั้นอ พอม็อบเผชิญกันนะคะต่างคนต่างฝ่ายไม่ยอมกันเขาเห็นแล้วล่ะเรานะมีพลังมากกว่าเขาเราเป็นประชาชนส่วนมากของประเทศเรามีสิทธิ์มีเสียงเต็มที่นะคะแต่เขาก็จะ จี้จุดนี้ให้มันแตกหักนะคะพอแตกหักเกิดอะไรขึ้นนะคะ อ่าพอ แตกหักตรงนี้เกิดขึ้นแน่นอนว่าปฏิวัติรัฐประหารจะต้องเข้ามาเกี่ยวนะคะการเปลี่ยนแปลง รัฐบาลนี้ม็อบสองม็อบนี้จะไม่ยอมกันนะคะฝ่าย รัฐบาล ฝ่าย เพื่อไทยก้าวหน้าอะไรก็ก้าวไกลก็แล้วแต่จะไม่ยอมเหมือนกันนะคะเพื่อไม่ยอมมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะฉะนั้นทหารจะต้องออกมานะคะเพราะว่ามันเป็นความมั่นคงนะคะภายในประเทศก็คือภัยที่ประชาชนแตกความสามัคคีตกลงกันไม่ได้นะคะตกลงกันไม่ได้เมื่อสองฝ่ายเผชิญหน้ากันแน่นอนนะคะมันจะต้องออกมาเป็นแบบนั้นนะคะเขาต้องการให้มันแตกหักอย่างนั้นนะคะคือทางลงของเขาเป็นแบบนี้นะคะทำไมทางลงเป็นแบบนี้ ทางลงเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าแกนนำเตรียมตัวลี้ภัยนะคะถ้าหากการลี้ภัยเนี่ยสถานการณ์ในบ้านเมืองไม่อันตรายนะคะไม่เป็นอันตรายไม่ ไม่ได้เสี่ยงต่อความเป็นความตายเนี่ยนะคะหลักการลี้ภัยมันไม่เข้า criteria นะคะ criteria ก็คือหลักการที่คุณจะสามารถร้องขอการลี้ภัยได้อย่างถูกนะคะถูกต้องตามหลักการของเขาเนี่ยเขาจะมีกำหนดเลยว่าต้องเป็นอันนี้ต้องเป็นอันนี้ต้องเอ่อมีความเดือดร้อนจริงนะคะแล้วต้องเป็นข้อหานะคะที่มีความเห็นต่างจริงนะคะเป็นการคุ้มครองสิทธิมนุษมนุษยชนจริงนะคะจึงจะขอหลักขอลี้ภัยได้ฉะนั้นไอ้แกนนำทั้งหลายนะที่เป็นตัวเด่นๆไม่ว่าน้องไม้ไม่ว่าจะเป็น น้องอะไรทั้งหลายแหล่นะคะก็จะ เห็นว่าเขาจะได้ประโยชน์จากการลี้ภัยเนี่ยเขาก็เลยตีเต็มที่นะคะ ไม่ยั้งนะคะ ใช้หลักฐานเท็จโจมตีสถาบันนะ แบบ เสียเสียหายหายอย่างที่เราเห็นนะคะเขายั่วยุตลอดให้เกิดการแตกหักอันนั้นแหละนะคะคือสิ่งที่เขาได้มาคือเขาจะได้ไปชุบตัวที่เมืองนอกเขาจะได้ไปเรียนนะเขาจะได้ไป ศึกษาต่างประเทศนะซึ่งเขาคิดว่าชีวิตมันคงจะดีกว่านะคะเขาได้ผลประโยชน์ตรงนั้นนะคะคือผลประโยชน์ของแกนนำส่วนไอ้พวกตามทั้งหลายนั่นนะนะคะถ้าใครเพลียงพล้ำนะคะก็รับไปคดีนะคะหนีไปไหนไม่ได้ตัวเองไม่ได้เป็นตัวเด่นตัวเองเป็นผู้ตามไอ้พวกผู้ตามเนี่ยจะเจอนะคะจะเจอลูกหลงนะคะจะเจอลูกหลงจะโดนเก็บคดีจะต้อง เจอวิบากกรรมจากที่ตัวเองทำไว้นะคะฉะนั้นพวกลูกหลงทั้งหลายพวกลูกกระจอกที่ตามเข้าไปทั้งหลายเนี่ยโปรดเข้าใจนะคะว่าถ้าคุณไม่ได้ลี้ภัยเหมือนแกนนำเขานั้นอย่าหลวมตัวนะคะให้เขาเป็นให้เป็นขั้นบันไดให้เขาตายไปนะคะนั้นจะไปทางอะไรสถานทูตอเมริกาบอกไม่เกี่ยวข้องหรือว่าทางยุโรปบอกไม่เกี่ยวข้องก็แล้วแต่นะคะอันนั้นเป็นข้อแก้ตัวแต่จริงๆแล้วพวก ผู้นำนักศึกษาเนี่ยพอบ้านเมืองเกิดรัฐประหารทีไรนะคะพวกนี้จะใช้ข้ออ้างว่ามีความเห็นต่างฉันจะไปนะแล้วก็รีบหลบหนีไปเพราะเอาผลประโยชน์ตรงนี้ดูตั้งอาชีวะนะใครจะรู้ว่าอยู่ๆมันได้ไปไปถึงโน่นแล้วจึงบอกมาว่าไปแล้วนะคะไปได้ยังไงนะคะแล้วใครช่วยนะอันนี้ก็เป็นความลับทางราชการนะคะเขามีการช่วยกันมันเป็นเรื่องของการทูตเป็นเรื่องของการปกป้องสิทธิมนุษยชนซึ่งเขาทำได้ระดับหนึ่งนะคะเขาก็กล่าวอ้างว่าไม่มีความปลอดภัยในชีวิตของเด็กคนนี้นะคะอยู่ในอันตรายสูงสุดถึงแก่ชีวิตแค่ความเห็นต่างที่จริงมันก็โมเมเอานั่นแหละนะคะจริงๆแล้วประเทศของเราก็คือประเทศที่มีความประนีประนอมกันมีความเมตตาปราณีตรงนั้นนะคะมีความยืดหยุ่นนะคะเข้าคุกก็ยังได้พระราชทานโทษนะคะได้ลดหย่อนนะคะสารภาพก็ได้ครึ่งหนึ่งหรือหนึ่งในสามนะคะแล้วติดไปกี่ปีได้ลดอีกนะคะหรืออายุมากก็เข้าข่ายได้ลดอีกคือมีความประนีประนอมมาตลอดนะคะแต่พวกนี้นะคะความเห็นแก่ตัวนะคะความอกตัญญูนะความไม่สำนึกในบุญคุณของแผ่นดินนะคะเอาไม่เอ่อ เอ่อคืออะไรทำลายชาตินะคะทำลายชาติเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะคะพวกเห็นแก่ตัวทั้งนั้นนะคะดิฉันไม่ได้ว่าเขาเห็นแก่พวก ประชาชนทั้งหลายนะคะถ้าเห็นแก่ประชาชน ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเห็นแก่ความสงบสุขของประเทศนะคะเห็นแก่ประเทศชาติเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นนะคะคุณจะต้องร่วมมือกับรัฐบาลให้ความร่วมมือกับรัฐบาลแก้ปัญหาไฟป่าแก้ปัญหาน้ำนะแก้ปัญหา ความเหลื่อมล้ำช่วยกันนะคะคนละไม้ละมือนะคะเหมือนอย่างคุณ บินบรรลือฤทธิ์เนี่ยเขาช่วยเขาช่วยสายตรงเลยนะช่วยเขาไปโกยศพไม่รู้กี่ร้อยกี่พันศพนะกี่หมื่นกี่ศพนะคะเขาก็ไปช่วยในชีวิตของเขาเสียสละขนาดนี้นะคะฉะนั้น การที่คุณมาเรียกร้องความเท่าเทียมทั้งที่คุณก็มีความเท่าเทียมนะมากกว่าคนอื่นๆอีกนะคะหมายความว่าคุณสามารถที่จะด่าคนนั้นก็ได้ละเมิดคนนี้ก็ได้นะคุณบอกว่า คุณละเมิดนะคะแต่คุณไม่รับโทษของการละเมิดในขณะที่คนอื่นนะคะเขา ไปละเมิดคุณคุณก็จะเอาเรื่องกับเขานะคะเนี่ยก็คือพวกที่อะไรอ่ะ พวกที่ใช้สิทธิ์ของตัวเองนะคะอย่างพร่ำเพรื่อนะคะแล้วไม่ใช่ว่าเป็นประชาธิปไตยอย่างที่เขาพูดนะคะ นั่นก็คือ เด็กนะคะเด็กซึ่งไม่มีสำนึกในชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะพระมหากษัตริย์นี่ ต้องใช้ชีวิตนะ เข้าแลกนะคะต่อสู้กับข้าข้าศึกศัตรูในสมัยก่อนนะมันมาจริงๆนะมันแห่มาเป็นกองทัพนะคะมันบุกมาตั้งแต่ชายแดนนะคะ มาเข่นฆ่าประชาชนชามชายแดนนะเมื่อประชาชนเดือดร้อนนะคะทาง พระมหากษัตริย์ต้องจัดทัพไปเพื่อปราบปรามนะคะเพื่อให้ ประชาชนนั้นรอดพ้นจากภัยอันตรายคุกคามจากเพื่อนบ้านนะคะมันก็มาแบบนี้นะคะ ประเทศชาติเรารอดพ้นมาได้เพราะแบบนี้นะคะดูปาเลสไตน์สิคะว่าเป็นกลุ่มชนซึ่งเล่ร่อนหากินอยู่แถวตรงนั้นนะนะคะแล้วจนป่านนี้ยังไม่มีประเทศอยู่เลยนะคะเพราะอะไรเพราะไม่มีหลักฐานของการเป็นรัฐาธิปัตย์ไม่มีเจ้าผู้ครองนครนะคะคุณมีภาษาของคุณใช้ก็จริงแต่คุณไม่มีขอบเขตอาณาเขตที่แน่นอนคุณไม่มีการปกครองนะคะไม่สามารถยืนยันได้ว่าคุณนั้นน่ะนะมีการปกครองในกลุ่มชนเหล่านี้มาก่อนนะมีเจ้ามีแผ่นมีมีพระเจ้าแผ่นดินมี อะไรก็แล้วแต่สถาบันการปกครองอะนะฮะ ซึ่งแสดงถึงรัฐาธิปัตย์เนี่ยไม่มีนะคะ ชาวมอญเหมือนกันทำไมไปรวมทำไมต้องถูกพม่ากลืนเพราะตัวเองไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์นะไม่มีเจ้าผู้ครองนครนะ อยู่กันแบบ ภาษาตัวเองก็เป็นภาษามอญก็จริงนะคะมีศิลปะวัฒนธรรมมีปีมอญมีปีพาดมอญมี วงลามันปีพาดอะไรก็แล้วแต่คุณมีศิลปะวัฒนธรรมครบ แต่คุณขาดเจ้าผู้ครองนครอย่างเดียวคุณไม่สามารถที่จะเรียกร้องสิทธิการเป็นประเทศได้นะคะยังมาร้องนะขอเอกราชที่ประเทศแคนาดานะคะกลุ่มคนมอญนะคะมาขอ มาขอเอกราชเพื่อที่จะ ให้ เอกราชกับ ชาวชนมอญกลุ่มมอญที่ถูกพม่าครอบครองในทุกวันนี้นะคะเพื่อที่จะแยกประเทศนะคะแต่ก็ทำไม่ได้เพราะตัวเองไม่มีหลักฐานตรงนั้นนะคะฉะนั้นพวก ทั้งหลายนะพวกเราทั้งหลายเนี่ยที่ไม่สำนึกก็จะเจออย่างนี้แหละนะคะก็จะทำให้ประเทศแตกแยกนะคะ นั้น พวกที่ร้องเรียกนะ สถาให้อะไรปฏิรูปสถาบันนั้นนะก็ คือคือการล้มล้างนั่นแหละนะคะล้มล้างไปทีละนิดทีละนิดนะคะอย่างเช่นว่า แก้มาตราหนึ่งสองได้คือถ้าคุณแก้มาตราหนึ่งประเทศไทยนั้น นะคะเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ถ้าคุณแก้เป็นอย่างอื่นเป็นสาธารณรัฐล้านนามาขอแยก ภาคใต้มาขอแยกอีสานมาขอแยกมันก็จะเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้มันก็จะประกาศเป็นสาธารณรัฐนะคะ รัฐไทยขึ้นมาพอเป็นรัฐไทยขึ้นมามันก็จะไล่แก้มาเรื่อยนะสถาบันพระมหาก็จะนะถูกนะคะ ถูกลิดรอนสิทธิ์ตรงนี้นะคะแล้วมันก็จะ เข้าหัวกันว่าเออเมื่อแบ่งแยกไปแล้วพระหา สถาบันพระมหากษัตริย์ต้องโดนนะคะจะก็จะต้องคลายว่าเหมือนกับว่า จะต้อง ถูกแก้ไขด้วยนะคะพระราชอำนาจต่างๆโดนแก้ไขหมดนะคะแต่เมื่อถึงตรงนี้มันไม่ถึงหรอกนะพวกเราคงออกมาแล้วนะคะไม่ยอมแน่นอนแล้วมันก็จะเกิดการรุนแรงขึ้นอย่างที่ดิฉันบอกนะคะฉะนั้นลุงตู่ไม่ออกนะคะก่อนอื่นลุงตู่ไม่ออกนะคะแล้วแกนนำเตรียมลี้ภัยนะคะฉะนั้นพวก แกนนำต่างๆก็จะ พยายามสร้างความรุนแรงสร้างความแตกหักตรงนี้นะคะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ทันนะคะดิฉัน ทำคลิปมาก็เพื่อให้เรานั้นได้รู้ทันและได้คุยกันนะคะก็จะมีพวกที่ไม่เห็นด้วยออกมาโจมตีก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า เราก็ต้องแก้ปัญหาไปนะคะเท่านี้แล้วนะคะสวัสดีค่ะ